ในคลิปนี้นะครับผมจะทำการนอนดักยิงอยู่บนเสาไฟฟ้าเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะมีใครเห็นหรือเปล่า นู่นอยู่ตรงนู้น2ตัว เดี๋ยวรอให้เขาเนี่ยเดินมา เขาทำอะไรกันวะน่ะ ผมเอาไม่ใช่ดิ ยิงเรียกเลยแล้วกัน มาแล้ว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  ยิงไปอีกนัดดิ ยิงกระจกแตก เขาเดินมาบ้านหลังนี้ละ เขายังฟาร์มอยู่เลยทุกคนดูดิ ไม่สนใจอะไรเลยนะ เดี๋ยวเขามาอย่างผมยิง ไม่ได้อะมุมมองผมยิงไม่ได้วะ เพื่อนเขามาแล้วนะ เดี๋ยวดูว่าเราจะแกล้งเขายังไงได้บ้าง อ้าวเขาเลี้ยวไปวะ ถ้าเขามาตรงนี้ผมน่าจะยิงได้อยู่ เฮ้ยเขาขึ้นมาบ้านหลังนี้นะเนี่ย หาใหญ่เลยหาใหญ่เลย น่าจะ2ตัวว่ะตรงนี้ ผมปาแสงไว้ตรงนู้น โอเคเขาหันมองสนใจไปทางนู้นละ <laughs> จังหวะนี้มีคนขับรถมาด้วยเพื่อนเขาอยู่ตรง บ้านเห็ดหลังนี้ อีกได้ปะ ไม่ได้ เขายังไม่เห็นผมว่านะ เดี๋ยวเพื่อนเขาเนี่ยต้องเดินมา เพื่อมาชุบนั่นไงตามแผน ไปชุบดี <laughs> ตัวนั้นเขาระแวงอยู่นะ เดี๋ยวผมจะแกล้งเขา ถ้าเขาลุกขึ้นเนี่ยผมจะยิง <laughs> ผมยิงเลยดีกว่าถ้าผมไม่ยิงเนี่ยเดี๋ยวเขาจะคลานไปแอบเว้ย ตัวนี้อีกตัวหลอนละอีกตัวหลอนละ เขายังอยู่ตรงนั้นนะเขาไม่เดินผมได้ยินผมฟังเสียงอยู่ แต่ตอนนี้ผมจะตายวงเอา ถ้าผมขยับปั๊มยาเขาน่าจะเห็นว่ะ ปั๊มยาก่อนแล้วกัน เฮ้ยไปนู้นแล้วว่ะ พูดถึงถ้ามองจากมุมมองตรงข้างแบบนี้ผมว่ามันเห็นอยู่นะทุกคนดูดิ แต่บางคนอาจจะไม่ได้สังเกตไงเดี๋ยวดูตัวนี้แต่ตัวนี้เหมือนเขาจะมองต่ำว่ะ ถ้ามองสูงเนี่ยยังไงก็เห็นเว้ยดูดิ ตัวนี้ตอนที่เขามาหาผมแล้วตัวนี้เขาไม่สนใจเลยนะ เขาฟาร์มอย่างเดียวเลย เดี๋ยวดูช็อตที่ผมยิงเขาเขาไม่รู้หรอวะ นี่ช็อตนี้ช็อตนี้ โอ้โห ช็อตนี้ผมบอกเลยใคร มองขึ้นไปยังไงก็เห็นเว้ยทุกคน เนี่ยเห็นปะโอ้โห เขา เสียงนี่ชัดเจนนะว่าอยู่บนหัวแต่เขาเนี่ยไม่รู้ เขาพยายามหาอยู่แล้วก็เดี๋ยวเพื่อนเขาเนี่ยมาชุบตัวนี้มาชุบ โอ้โห ดูดิทุกคนถ้ามองหันไปอ่ะยังไงก็เห็นด้วย โอ้โห เดี๋ยวดูต่อ ตัวนี้มองหาเขาเหมือนเขาเนี่ยมองต่ำเว้ยเขาไม่ได้มองสูงไว้ <laughs> ตัวนี้ชุบตัวนี้ก็หาอยู่ตัวนี้ก็ชุบด้วยมองด้วย แต่ผมอยู่ตรงนี้ไง เดี๋ยวดูตอนเขาตื่น เนี่ยเสียงชัดเจนมาก อ๋อเขาไม่ได้มองสูงเว้ย หายไปไหนแล้ววะน่ะ ฝนตก นี่ เอาไปหนึ่งนัดเอาไปหนึ่งนัด เฮ้ยมาบ้านหลังนี้แล้วว่ะ ยิงไปอีกนัดหนึ่ง จะเห็นปะเฮ้ยเขาเล็งยังไง เห็นหรือเปล่า ยัง ไม่เห็นยังไม่เห็น เขายิงมั่วเขายิงมั่วอยู่ <laughs> ผมว่ามุมเนี้ยเขาอาจจะเห็นผมนะ เห็นหรือเปล่าเห็นหรือเปล่า ยังมองอยู่มองอยู่ ผมนี่ไม่กล้าขยับเลยตอนเนี้ย เฮ้ยโคลตี้ด้วย เอา ผมได้คิว เฮ้ยตัวนั้นเขายังไม่รู้นะว่าตัวนี้ตาย ใช่ปะ <laughs> ตัวนั้นเขายังไม่รู้นะว่าตัวนี้ตาย มาเขาวิ่งมาแล้วว่ะ เฮ้ยผมถือระเบิดรอแล้วกันบอมตัวนี้แหละ บอมตัวนี้แล้วเพื่อนเขาอ่ะเดี๋ยวดูว่าเพื่อนเขาจะรู้หรือเปล่า เขาคานหนีว่ะผมต้องสังหารเขาละ เฮ้ยเขามาแล้วว่ะเพื่อนเขามาแล้วว่ะ เราจะนั่งไว้ตรงนี้แหละดูดิเขาเห็นปะ เราเล็งไว้เลยแล้วกัน เผื่อเขาจะเพื่อนเขาจะบอกว่ะ อ้าวเฮือ <laughs> ใช่เพื่อนเขาบอกเว้ย <laughs> เดี๋ยวเรามาดูไอ้คนเมื่อกี้กันว่าเขามุมมองเขาอยากเป็นยังไง นี่แหละนี่แหละ เฮ้ยเขามองกันน่ะบ้านหลังนั้นนะบ้านนินจา หุยชแวบเกือบ เขาเล็งข้างบนเว้ย <laughs> ว่าไปผมว่ามันก็เนียนเหมือนกันเนี่ย นี่เห็นปะ โอ้โหยิงสภาพอากาศแบบนี้ผมบอกเลย เดี๋ยวดูที่เขาซูมเห็นผมปะ อุ้ยไปซ้ายอีกนิดนี่เห็นแล้วเนี่ย เนี่ยดูดิจังหวะนี้ ผมอยู่ตรงนี้ผมก็ไม่ได้ยินเสียงปืนพกผมยิงตัวนั้นว่ะ แต่เขาเนี่ยยังไม่รู้นะเนี่ย จังหวะนี้นี่ไงจังหวะอ๋อเขาเห็นจังหวะตอนที่ผมเนี่ย นอนลงเว้ย เดี๋ยวทุกคนรู้นะ เนี่ยคือเขาเนี่ยเห็นปะจังหวะนี้พอดี ถ้าผมนอนไว้เนี่ยอาจจะมีสิทธิ์ที่เขาเนี่ย จะไม่เห็นนะแล้วก็เดี๋ยวเพื่อนเขาเนี่ยมายิงหัวผม พอละแค่พกกระบอกเดียว ผมบอกเลย เฮ้ยตัวนี้เขาวิ่งมาเลยเว้ยเดี๋ยวก็เจอสูตรผมหลอกบอกให้ บอกเลยมึงโดนตุ๋ย ย่องมาว่ะ <laughs> อะไรอะไรมึงยิงกูออกเมื่อกี้ ฮะ เกาหัวไปทีนึง แตก